สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อุ๊ย เปิดโฟกัสกันเลย ก็สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับเกม smc เอ่อ อะไรวะเนี่ย อ๋อ ตอบคำถามใช่ไหม ได้เลย โอเคทำเสียงปกติละ ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่หนึ่งในกฎสามข้อของหุ่นยนต์ ที่กำหนดโดยนิยามของนิยายวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียง อะไรวะ หุ่นยนต์ต้องปกป้องสาธารณะ หุ่นยนต์ไม่อาจทำ โอเค ขอบคุณครับ โอเค เอาใหม่นะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่ในเกม Super Mecha Championship นะครับ โอ้โห แม่ เป็นเกมที่ น้อยคนที่จะเล่นนะฮะ แต่ความมันนั้น ระดับสิบ บอกเลย เสียงเกมอาจจะดังไปนะ เดี๋ยวผมแป๊บเสียงแบบ
ได้
เออ ก็ไม่อยาก ไม่เบา ไม่อะไรแล้วนะ โอเค วันนี้ ก็จะมาเล่นเฉยๆอ่ะ ยังไม่มีคลิปสอนอะไรหรอก ใช่ไหมเฮอริเคน ใช่ไหม ใช่ไหมเฮอริเคน
ไม่ใช่
วันนี้เราอยู่กับน้องชายผมเองครับ ชื่อว่ามานากะครับ เธอคือ คิซึนะไอเวอร์ชัน fake คิซึนะไอสวัสดีคนดูหน่อย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
เสียงน้องผมเบาครับ ไมค์ผมออกจาก ออกจากน้องครับ ลองทำท่าทางอะไรก็ได้ดิ
ไม่มี
จะวาดสติกเกอร์แข่งกันใช่ไหม
พี่จะคือ
เฮ้ย ไม่ ไม่มีอ่ะ ไม่มีสติกเกอร์ เดี๋ยวสติกเกอร์ใช้ไงวะ สติกเกอร์ใช้ไงวะ อ๋อนี่ไง เออ แต่งบ้าน เออ ไม่ต้องทำอะไรหรอกวันนี้ เออ พอแล้ว โอเค เราไปกันดีกว่า
ก็ เยอะเลยพี่กัน
ก็ ก็มาเล่นให้ดูเฉยๆแหละ ไม่มีอะไรหรอกวันนี้อ่ะ ก็คงจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษอ่ะ ถูกไหม ไปเลย ไปเลย เอาละ
ไม่เอา
ไอ้สุด ฉันก็มาอยู่ในเกมกับน้อง หนิงนะ ไหนดูซิว่าอันดับหนึ่งมีใครบ้าง
ไม่น่าได้
โอ้
ไม่น่าได้
แม่มีฉันด้วย แล้วก็มี
ไม่ดีไม่ได้ได้ไม่ได้
บูชิโม นี่อาจจะเป็นคนไทยแน่เลย เราเจอคนไทยกันสินะ
รู้สึกไหม
อย่าให้เจอ อย่าให้ไปโดดที่เดียวกันนะ ส่วนเพื่อนเราเป็นคนจีนล่ะ ถึงเราจะเป็นคนไทยด้วยกัน แต่ฉันก็จะยิงไม่เลี้ยงเหมือนกันนะ
ถ้ายิงได้
ใช่ โอ้ โอเค ไปกันเลย
ไปเที่ยวมาครับ
ความเร็วแฝงความเร็วในการพุ่ง เพื่อนเล่นแอนโดรมิดาไปนะเนี่ย เออ ดูจากสถานที่แล้วเราจะโดดที่โรงเรียนนะ สถานที่ที่ถือด้วยว่าเป็นสถานที่ที่มีของเยอะที่สุดแล้วก็ เยอะพอสมควรดิ แล้วก็น่าจะมีคนเยอะด้วย ถ้าเป็นทางการเป็นอย่างนี้นะครับขอบอกเสียงเกมหน่อยเสียงเกมดังมากเลย มาเลย ไม่มีใครสู้พวกเราได้สามคนเรา
ไม่มีคน
ไม่มีใช่ไหม
ไม่
น่าจะฟาร์มชิวๆนะทุกคน ซึ่งผมได้คิดแผนที่จะเล่นแล้วผมจะลองหาปืนที่ เฮ้ยมีคน
前方に敵がいる。作戦準備。
เฮ้ย มาแล้วมีคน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  ช่วยด้วยน้องช่วย มีคนอยู่แถวพี่
まだ終わりじゃない。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนโอ้โหไม่เจอปืน
銃声が聞こえた。
โอ้เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย ไปละตัวใครตัวมันใครจะฟู่ก็ฟู่ไป อยากฟู่แล้วใช่ไหม
ปาระเบิดใส่
มาแล้วพี่มาแล้ว บุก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  เพื่อนล่วงเพื่อนล่วง มันอยู่ไหน
โอ้ยโดนโลกโดนโลกโดนโลก
このチャンス、逃しはしない。
โดนโลก
このくらいの傷なら平気。
โดนโลก
今日はこのくらいにしておいてあげる。
โอ้สารได้สาร
มาดิครับ
消えて、もう戻ってこないで。
โอ้โหมึงมึง
ตกตาย
มึงโอ้โหชุบสดเลยนะ
ชุบกันตรงนี้แหละ
大丈夫。
เออชุบกันตรงนี้แหละ
あなたはまだ戦える。
เห็นเห็นใครมาไหมเห็นใครมาไหมชุบสดตรงนี้เลยนะ
ดี เราเลย
頑張ろう。この勝負には絶対に勝たないと。
อยู่ข้างหลังอยู่
มาเลยตามพี่มาน้อง
แต่เขา
私ならやる。銃声が聞こえた。
เรียบร้อยหนึ่งศพ
隠れる場所を探さないと。消えて、もう戻ってこないで。
โอ้โอ้โอ้มันยิงบอดมันยิงบอด หาทางเข้าก่อน ตาย
まだ終わりじゃない。
เฮ้ยมันจะตายแล้ว เดี๋ยวนี่
前方に敵がいる。
สวย
作戦準備。
ขอปืนกลเลย
<laughs> มันยอมแพ้แล้วอะ
ดีดี
ว่าจะจับเป็นพรรคพวกไหนอะ
เอ้ย
残念。
ขอปืนกล
ヘルメットさえなければ退場だったのに。
โอ้โห โอ้โหระยะ เอ้ย
今の攻撃どうだった？
บอสมานี่
มีปืนบ้าอะไรอะไรเพื่อนฉัน
よし。次は誰？
เฮ้ยใครยิงไอออนแคนนอนวะ
私と銃の腕を競う気？
ใครยิงไอออนแคนนอนอ่ะใครยิงไอออนแคนนอน เฮ้ยใครยิงอ่ะ
อืม
น้องเหรอ
แต่ เลเซอร์อ้อไม่รู้นะ
อุ้ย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 
ยังไม่ได้ยิง
まだ終わりじゃない。
อุ๊ย
よし。
เรียบร้อย
อุ๊ยอุ๊ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังก็ยิงหลังก็ยิง
銃声が聞こえた。
เจออยู่ไหนอยู่ไหน
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแต่ แต่อันนี้ไม่รู้นะ
<laughs> ยิงเรียบร้อยแล้ว
เลเซอร์อ้อนะ
ใช่แล้วขอเป็นมาเป็นพรรคพวกของข้าซะ
ตัดจริงเลเซอร์
จะได้มีคลิปฟินาไอถึงสองคนไงล่ะ
คิดจะนักอ่านกันนี่ โอ้ดีขันแล้วเนี่ย
<laughs>
มานาไหมมานาไหม
รับสมัคร
大丈夫。あなたはまだ戦える。
จงเป็นพรรคพวกของข้าซะเถิด
元気出して。まだ勝つチャンスはあるから。
จงมาเป็นพรรคพวกของข้าสักเถิด
ตอนนี้เจ้าเป็นพรรคพวกของข้าแล้ว <laughs> จงทรยศและหันมาเข้าร่วม
โอ้ยยิงไปก่อน
完璧な一撃。
จงเข้าร่วมกับพรรคพวกของข้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะได้พวกใหม่เฉย
อะไรวะ
อะไร
นั่นนั่นใครยิง
หลังมาด้วย
อืม เก็บของไล่เก็บของก่อน โอเคน่าจะหมดแล้วแหละ คงไม่มีปัญหาอะไรแล้ว โอ้โห นี่แหละ เฮ้ยอะไรวะ อุ้ย ทำไมมันน่ากลัวจัง ไม่รู้อะไรยิงอะไรกันนะไม่รู้นะ
โหนโหนโหน
หุ่นหุ่นอะไรอ่ะ จะ
気をつけて。
ปัก
前方にメカを発見。このチャンス
สกายลากสกายลาก
逃しはしない。
อืมอืม ใช้ปืนกลยิงหุ่นสุดจัดประหยัดจริง
こんにちは。組むの初めてだけど、今回もまた一緒に頑張ろう。
เรียบร้อย มัน โอ้โหยิงปืนติด
まだ終わりじゃない。
えっと、
เฮ้ย
現時点でおよそ半数の選手が生き残っているようです。
บอสมานี่
みんな優勝目指して頑張っています
บอส บอส
ตามบอทนี่หรอ
ね。
次は誰？消えて、
เรียบร้อย
もう戻ってこないで。
ไม่รู้ว่าตกเกียรติตรง
โลฟาร์มโล <laughs> โลฟาร์มโล
อืม
มีแล้วนะ โอเค
ตก
こんにちは。組むの初めてだけど、今回のバトル、一緒に頑張ろう。完璧な一撃。銃声が聞こえた。よし。次は誰？
เรียกครับ
เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยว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  อันนี้คนอันนี้ player
まだ終わりじゃない。
ที่คณะไอล่วงไปแล้ว ทุบได้ไหมเนี่ย
ไหนวะ
このチャンス、逃しはしない。
โอ้โหตับ
เรียกตาม
早く隠れる場所を探さないと。
ตาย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  ว้าย
ตามเลยมา อย่าแล้วไปแล้วแล้ว
気をつけて。前方にメカを発見。
โอเคช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้ เดี๋ยวหนีเลยแล้วกันนะให้มันฟู่ไป เออไม่มีรถอ่ะขอรถหน่อย
หุ่น
เออหุ่นอะไรก็ได้ โอเคปะ หมดของแล้วอ่ะเราต้องหนีแล้ว มีโล่ฝ่ามันเอามาทำไมวะเนี่ย
ที่หายแล้วไอก็ตายไปหนึ่งตัว เราต้องยิงคนละหาหาเพื่อนสักที นี่
เฮ้ยมันยิงมันยิงพี่มันยิงพี่ มีปืนแค่ปืนโล่จะไปยิงอะไรเขาได้ โอเค หาปืน เอ่อ เอ่อ ทางขึ้นอยู่ไหนวะเนี่ย อืม ของทอง ต้องหาปืนทำลายหุ่นสักกระบอกละ เก็บปืน ปืนโล่มาสามกระบอก เพื่ออะไรยังไม่รู้เลย
อุ้ย
ตาย
โอ้โหข้างหน้าข้างหลัง
โอเค ได้ sniper ระหว่างที่เพื่อนกำลังโดนทำร้ายนะฮะ
ขอบใจ อุ้ย โอ้โห
โดนอะไรอ่ะ
นี่หุ่นตรงตาแล้วนะ
โดนตายการตัดสิน
โอ้โห แม่นมากแม่นกว่าใครบางคนอีก
<laughs> พูดแล้วน้อยใจว่ะ เพื่อนเราตายไปหมดแล้ว ตอนนี้มันก็เหมือนเป็น หนังชีวิตเรื่องหนึ่ง ที่อยู่อย่างโดดเดี่ยว
มึงหาปืนยิงหุ่นเหอะ
<laughs>
お知らせです。
ขอโทษเก็บทำไม
フィールド内に残っている選手が
ปืนโล่สีทอง
かなり少なくなってきました。
โอ้โหแล้วสีทองสองอันเลยนะ
大会は間もなく大詰めを迎えます。
advance ไง advance ความ advance
สไนสามก็บอกเลยไหมล่ะ
เล่นยังไง ยิงก็ไม่แม่น
ถูก
เฮ้ย
โอ้ยปืนปืนบันไลนี่
นี่คือ ปืนหนึ่งความชิบหาย
ปืนความชิบหาย
ถ้ายิงระยะไกลไม่เท่าไหร่ แต่ถ้ายิงไม่โดนมันเลยเนี่ยสิ
อะไร
มีชุบเพื่อนไหม
ไม่ เหลือสิบเก้าคน หุ่นเองไม่จะพังเลยไม่พังเลย
อืม ใช่ ฟงซ่อมอยู่เนี่ย อืม เครื่องวาร์ป วาร์ปไปนอกวง ฮะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย
銃声が聞こえた。
อยู่ข้างล่าง
気をつけて。
บนหัวดีกว่า
前方にメカを発見。
ครับ
ทำไมรู้สึกเหมือนหนังผีแล้วเนี่ย
ยิงออกไปข้างนอกมันจะไม่รู้กันดีเลย
เสียงใครวิ่งวะ เออ
銃声が聞こえた。
อ่า
このチャンス逃しはしない。気をつけて。前方にメカを発、私と
โอ้
บาย
銃の腕を競う気？
บาย <laughs> บาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันแค้น มันแค้น
ไม่เจ็บเลย
เฮ้ย น่าจะเป็นตี้เดียวกันนะเนี่ย
ยังไงยัง
ขอรูทหน่อย รูทรูท
ยังไงหุ่นเลยนะ
รูท เอานี้ดีกว่า
โอ้ โหอันนี้ปืนยิงแรงกว่าเยอะ
ใช่ หนีก่อน เฮ้ย ข้างหน้าก็มี
ไปสักทางเฮ้ย
ไปข้างในดีกว่า ว้า
ยิง แต่มันเองเยอะ
ว้า อยู่ไหนก็ไม่รู้ อยู่ข้างบนเหรอ
ข้างบนอยู่ข้างบน
โอ้เจอละ อุ้ย
แม่นมาก
แม่นจัดแม่นจริง
กดซะเถิด
ไม่ข้าจะยอมแพ้ตรงนี้เหรอ
ถูก
ไม่
ถูก
ไม่
ยอมเถอะ
ยอมก็ได้
ほんの一握りの選手しか残っていません。さて、優勝トロフィーは誰の手に渡るのでしょうか。
เล่นโคตรกระจอกเลย
ได้
ตายแค่ที่หกนี่นะ
อืม
สี่สิบหกแต้ม โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะครับ แหมทำเสียงแอปแบลมา โอเคก็จบไปแล้วฮะ สำหรับเกมซูเปอร์แม็กคีนะ มานากะนะฮะ ตัวแจกครับ
อ้าว
<laughs>
ยอมได้ไงวะ
ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ เดี๋ยวไว้ พบกันใหม่ในโอกาสหน้ากันแล้วกันนะครับ สวัสดีก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย